ครับ พามาเก็บ หมากฝรั่ง เก็บมาได้หน่อยนึงแล้วครับ เก็บไปเฮ็ดบุญขึ้นบ้านมื่นขึ้นบ้านใหม่ครับ วันนี้ก็เลย มาอัปเดต ไอ้ที่ห่อไว้ครับ ถุงห่อ PE ว่าติกัน UV <laughs> ถุงห่อกัน UV เอ๊ะผมว่าบางร้านก็กันบ่ได้ 100% หรอกครับ เพราะว่าผมเห็นเพิ่นมีหอยไหมๆอยู่ เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่ง อันนี้คือ เราไม่ได้มา อวยว่า หรือว่ามาบ่นหรือว่ามาอะไรนะครับ คือถุงบางร้านที่เฮา บ่รู้แหล่งผลิตเพิ่นหรือจังใดนะครับเขาเอิ้นว่าจังใด บ่รู้ มันก็สิเป็นคล้ายๆว่า ไม่ได้มาตรฐานครับ ผิวฝรั่งเราก็จะไม่สวย จะไม่ขาวนวล นะที่ผมมองดูนะ มันส่งไม่ไหมก็มีครับ เพราะว่าตอนห่อผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ ห่อง่ายมากครับ ผิวก็สะอาดนะ แต่มันไม่กัน 100% นะครับ เดี๋ยวนะครับเอ้ย นี่คือผมจะเก็บละ เป็นยังไงครับ มา ผลที่ได้ครับเป็นยังไงครับ สะอาดสะอ้านแต่ฝั่งนี้โดนแสงนะผมว่านะ เห็นไหมครับ นี่ฝั่งที่โดนแสงหรือว่าโดนถุงอะครับเขาติดถุงใช่ไหมถุงเขามันไม่ได้บวมตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้บวมองตรงนะ <laughs> ผมจะเอิ้นมาจังได มันก็สิมีแบบนี้ครับ นี่แต่ผิวเขาสวยนะครับ แบบนี้เจียวเลยแหละ นี่ ตกเกตเลยครับนี่ คนเวลาคน เพิ่นเรียกเอาเพิ่นก็บ่ค่อยยักได้ละ แต่ก็กินได้นะครับเพิ่นบ่ได้เป็นแมงนะครับ กินได้ แต่ผิวอาจจะโดนแสง นี่ก็เป็นตัวอย่างครับ <laughs> บะเอ้ยแล้วก็ผมได้ไปซื้อกับอีกเจ้าหนึ่งถุง กันเหมือนกันนะครับแต่จะหนากว่านิดนึงผมดูนะแล้วก็จะออก มันจะเป็นยังไงผมจะพูดยังไงเนาะ ก็ลองคอมเมนต์ดูก็ได้ครับว่ามันเป็นแบบไหนแบบไหนดีร้านไหนแนะนำผมหน่อยนะครับ ผมอาจจะเป็นมือใหม่ นี่คือ ไอ เป็นรอบแรกนะในการที่เราจะเก็บฝรั่งนะครับ แต่รอบนี้ไม่ได้ขายครับรอบนี้เก็บทำบุญ บ้านก่อน เอาเป็นสิริมงคล <laughs> ลูกใหญ่นะครับ ใหญ่เท่ากำปั้นนะครับใหญ่กว่าด้วยซ้ำนี่กำไม่หุ้มครับ นี่ กำได้แค่นี้ครับ นี่ มา เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน เอากะกรรไกรเก็บนี่แหละครับ ง่ายดี จะได้สวยพร้อม <laughs> หรือว่าเราจะใช้มือปิดเลยก็ได้ แล้วแต่ครับ อันนี้ เราก็เก็บไปไว้ใช้ใหม่ได้เด้อครับ ได้ยินเพิ่นว่าที่ผมศึกษาเพิ่นมา เก็บเป็นนำใช้ไปเก็บได้อะไรวะ นำไปใช้ใหม่ได้ครับ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สำหรับการห่อ ฝรั่งด้วยถุงห่อกันยูวี ผลออกมาก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแบบนี้ โดนแสงนะครับ ดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าโดนแสง ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ